สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้นะคะ ตอนนี้รถตู้นะคะ ใครที่มีลูกค้านะคะ เตรียมรับงานนะคะ เตรียมรับงานเยอะๆเลยนะคะ วันนี้พี่ขวัญเอารถราคาพิเศษมานำเสนอเลย มาดูคันนี้กันคันแรกเลยนะคะฮอนฮูกทอทง7653 ปกติคันนี้ตั้งอยู่ 659,000 บาท วันนี้เอาไปแค่ 599,000 บาทค่ะ และเป็นแต่ง VIP ค่ะท่านลูกค้าค่ะ แต่ง VIP นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ด้วย เพื่อจะได้หารถดีๆ มาให้ลูกค้าเพิ่มเติม คันนี้นะคะ ปี 2010 แต่ง VIP ล้อแม็กเบาะ 3 แถวภายในใหม่สะอาดสะอ้าน พี่ขวัญคันนี้จัดเต็มได้ไหม จัดเต็มไม่ได้ พี่ขวัญบอกไว้ก่อน อาจจะอยู่ที่ 500,000 590,000 แล้วกัน ดาวสัก 9,000 หรือใครจะซื้อสดคันนี้ ซื้อสดได้ค่ะ ว่าไงคะน้องตีอ่ะเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ขวัญสวัสดีครับ
นะ
มาช่วยพี่ขวัญเหมือนเดิม
อ๋อมาช่วยพี่ขวัญเหมือนเดิมนะน่ารักน่ารักนะคะกลัวพี่ขวัญเปิดไม่เพราะพี่ขวัญเวลาเปิดไม่ถนัดนะคะ
ครับผม ครับ
อันนี้น้องตีค่ะ อันนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะคะ ปี 2010 คันนี้นะคะ รถถึงจะปีลึกนิดนึงปี 2010 แต่สภาพก็ยังได้อยู่นะคะ
ครับผม
คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ3แถวด้านหน้านั่งได้3คนเนาะสะอาดสะอ้านค่ะคุณลูกค้าค่ะ สวยงามไหม
ครับสวยครับทำให้รถดูกว้าง
นั่งสบายนั่งได้หมดกว้าง
ครับผม กว้างมาก
กว้างมากเบาะรุ่นนี้นะคะ ไม่ดูอึดอัดนะ มีทีวีให้ด้วย
สบายครับ
มีผ้าม่านให้ด้วย ฟิล์มใหม่แล้วคันนี้ออกได้เลยอ่ะน้องตีนะคะ
ออกไม่แพงด้วย เหลือแต่เจ้าของรถมาเอาไป สีก็เดิมๆจากโรงงาน เครื่องเสียง ระบบไฟ ระบบอะไร พร้อมทุกอย่าง
คันนี้นะคะเบาะด้านหลังเป็นเบาะต่อกันเนื่องนะคะ ก็สามารถหัวหมอนถึงจะมีแค่3แต่บางทีถ้าอัดกันได้ก็ถึงได้นั่งได้ถึง4คนเนาะ
ใช่ครับ
เบาะนุ่มเบาะหนานั่งสบายเพดานสวยงามพื้นปูมาใหม่
เดินทางไกลก็ไม่เมื่อยครับผม
ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ แล้วก็ผ่อนไม่แพงนะผ่อนอยู่
สบาย
10,000 บาทหมื่นนิดๆดูสีค่ะสีเงาๆเลยนะ
ใครได้ไปถือว่าคุ้มครับ
ทีวีด้วยล้อแม็กอีกโอ้หลายอย่างแท้คันนี้อ่ะมาต่อค่ะนะคะ
ด้านหลังก็ เรียบร้อยสะอาดดี
มีเว้นว่างระยะกั้นตรงนี้นะคะเพื่อวางของหรือตามขนส่งก็คือกันกระแทก
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ มีราวไว้แขวนผ้าแขวนเสื้อผ้าด้วยครับ
มาต่อค่ะ เอาไปก็ไม่ผิดไม่เสียใจนะคะ กับราคา 599,000 บาทเนาะ
ครับผม
ไฟใหม่ไฟใสทั้งคู่นะคะ ตัวนี้นะคะคันนี้มันนะคะไม่ว่าจะเป็นมอก.อยู่ยังอยู่หูปีลึกขนาดนี้ยังอยู่เหรอยังอยู่ค่ะ
ครับ
ยังอยู่นะคะ
ตัวนี้เดิมๆเลยครับ เดิมเดิมหมดเลยครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณไม่มีผิดหวังแน่นอนนะ VIP นะคะ ปิดแล้วปี 2010 เครื่อง
ปี 2010
2,500 นะคะพวงมาลัย power แต่ง VIP
ครับผมประหยัดน้ำมัน
ใช่ค่ะ แต่ง VIP เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในเบาะ3แถวนะ โอนได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับผม
วันนี้เอาไปปกติตั้งอยู่ 659,000 บาท วันนี้เอาไปแค่
500,000
599,000 บาทนะคะ
ครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรมาหาพี่ขวัญครับแล้วก็โทรหาผมได้นะครับ 0630439908 ตีครับ
พี่ขวัญนะคะ 0863159977 ค่ะ
ครับผม
วันนี้พี่ขวัญกับน้องตีต้อง
ครับ
ขอบพระคุณลูกค้า
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ที่เข้ามาจับมาจองรถตู้
ครับผม
วันนี้ขาลาก่อนโชคดีมีชัยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ขวัญสวัสดีครับ